ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด มกราพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็สำหรับเหตุการณ์วันนี้ก็มีก็ลืมถือเอามา มีคุณนิรัตน์เป็นหัวหน้า ได้บอกบุญกับบรรดาท่านพุทธบริษัทซื้อเครื่องตรวจหัวใจ เรื่องนี้ขอทิ้งไว้ก่อนเพราะว่า ลืมถือตำรามา ถ้าคืนพูดไปมันก็จะผิด ก็เป็นว่ามาคุยเรื่องนี้ค้างกันก่อน ในวันก่อน มาพูดทิ้งไว้ ถึงเรื่องภายในวัด ท่านี้เรื่องภายในวัดความจริงก็มีมากการปฏิบัติตัวในวัดก็เป็นแบบธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ ว่าไม่ใช่ใช้เวลาไปนั่งสมาธิให้ใครเห็น การทำสมาธิก็เป็นเวลา แต่การใช้อารมณ์วิปัสสนา ใช้เป็นปกติ แต่คำว่าปกติก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะกิเลสไม่ได้ คือบางครั้งจิตมันก็เห็นความสวยเป็นของดี บางครั้งจิตมันก็เห็นความ โกรธเป็นของดีมันใช้ไม่ได้ ก็เป็นว่าการปฏิบัติในวัดถือว่าเป็นสภาพปกติธรรมดาธรรมดาไม่ผิดแผก กลับมาในวัดก็ห่มผ้าสีเหลืองตามเดิมไม่ห่มผ้าสีกลัก เพราะผ้าสีกลักจริงๆเขานิยมกันเฉพาะออกธุดงค์ เพราะเวลาไปธุดงค์ห่มผ้าสีเหลืองถ้าสีเหลืองตกก็เป็นสีขาว และต่อมาก็เป็นสีฝุ่นเพราะฝุ่นจับก็ไม่เกิดประโยชน์ ไม่ใช้ผ้าสีกลัก แต่ว่าเวลานี้รู้สึกจะเปลี่ยนตลปัดไปเวลาที่พูดนี่นะ โดยมากเห็นพระท่านนิยมห่มผ้าสีกลัก ก็เลยกลายเป็นคิดว่าพระทุกองค์เจริญสมถวิปัสสนา แต่เนื้อแท้จริงๆมันไม่ใช่ กลัวความว่าไม่ถือว่าใครผิดไม่ถือว่าใครถูก ถ้าจะว่าคนห่มผ้าสีเหลืองผิด คนห่มผ้าสีกรักก็ผิด ถ้าจะว่าคนห่มผ้าสีเหลืองถูกคนห่มผ้าห่มห่มผ้าสีเหลืองสีกรักก็ถูก ก็ให้มันเหมือนกันซะก็หมดเรื่องทำใจให้เหมือนกันสีไม่เป็นเรื่องสำคัญ สีผ้าไม่สำคัญเท่าสีใจ ถ้าสีใจของใครใสเป็นเพชรนั่นดีที่สุด เป็นเพชรน้ำหนึ่งที่ไม่มีไม่มีรอยขีดไม่มีรอยข่วนไม่มีตำหนิติเตียนไม่มีอะไรทั้งหมด สีใจนี่สำคัญ ทีนี้ต่อไปก็จะขอคุยกัน ว่าพระที่มีสีใจสะอาด มีท่านหนึ่ง คือหลวงพ่อหนงวัดคลองมะดัน เวลานี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอะไรก็ไม่ทราบเพราะเวฬุวันวัดอะไรก็ไม่ทราบ สมัยนั้นเรียกวัดคลองมะดัน อยู่ปลายเขตอำเภอสองพี่น้องขึ้นไปใกล้สายยายโสม หลวงพ่อปานท่านกับเวลาวันออกพรรษาไปแล้วแล้วกฐินแล้ว ถ้าเกิดชวนพระและญาติโยมพุทธบริษัทจากกรุงเทพ มีเรือในละไมเรือยนต์ในละไมเป็นเรือลาก เดินทางเข้าผ่านประตูน้ำบางยี่หน ออกจากประตูน้ำบางยี่หนก็วิ่งไปทางบางใหญ่ เลยบางใหญ่ไปแล้วเรือเรือก็วิ่งลัดทุ่งตอนนี้ไม่ไม่เข้าไม่เข้าประตูน้ำสองพี่น้อง วิ่งลัดไปในทุ่งจำทางไม่ได้หรอก ไปเที่ยวเดียว แต่ว่าทางเรือเขาเขาเก่ง เขาพาไปถึงวัดคลองมะดันก็เป็นเป็นวันตอนเย็น ว่าถึงเวลาตอนเย็นปรากฏว่าหลวงพ่อหนงท่านเดินลงมารับหลวงพ่อปาน ที่หน้าสะพาน ต่างองค์ต่างนมัสการต่างองค์ต่างไหว้ต่างองค์ต่างกราบกัน รู้สึกว่าท่านดีกันเหลือเกินพวกเราก็กราบ ญาติทุกคนไปก็กราบ แล้วท่านก็พาไปพักที่หน้าหอที่หอสวดมนต์ของท่านซึ่งใหญ่พอสมควร ขณะที่นั่งพักอยู่หลวงพ่อปานก็พาปราศัยคุยตามธรรมดาธรรมดาบรรดาญาติโยม แต่ก็ทักคนนั้นบ้างทักคนนี้บ้างตามทุกคน เมื่อได้เวลาผ่านไปไปประมาณหนึ่งชั่วโมง หลวงพ่อปานก็ขอฝากผมขอฝากพระสามองค์นี้ด้วยครับ ถ้ามีอะไรจะต้องตักเตือนโปรดตักเตือนด้วย แต่ถ้าว่ามีอะไรบกพร่องก็สอนได้เลยครับผมขอถวายเป็นลูกศิษย์ พวกคณะเราทั้งสามคนก็เข้าไปกราบท่าน หลวงพ่อมองท่านนงท่านมองหน้าแล้วท่านก็บอกว่า จะให้สอนอะไร เลยกราบเรียนท่านบอกว่าก็สุดแล้วแต่หลวงพ่อเห็นสมควรครับ ท่านถามว่าบกพร่องตรงไหน ก็กราบเรียนตรงๆบอกว่ากิเลสทั้งหมดบกพร่องทั้งหมดครับ ท่านยิ้ม ท่านบอกไม่จริงหรอก ก็มีคุณสามองค์นี่เท่านั้นแหละ ที่มารายงานตัวผมว่าคุณเลว มีนักปฏิบัติมากมายเยอะแยะที่เขาฝึกจากผมบ้าง เขาฝึกจากอาจารย์ปานบ้าง เขาฝึกจากคนอื่นบ้างเขามาถึงเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนดีหมด ตั้งแต่ผมเกิดมานี่เพิ่งเห็นลูกศิษย์อาจารย์ปานสามองค์นี้เท่านั้นว่าเป็นคนเลว แล้วพระปานก็ถามว่าแล้วพวกเธอเลวเลวหรือไม่เลว พ่อเนียมก็บอกว่าเดี๋ยวซักซ้อมกันก่อนตี แต่ที่รู้ว่าเลวหรือไม่เลวคำว่าเลวอาจจะมีคำว่าดีอาจจะมี ความชั่วก็อาจจะมีความดีอาจจะปรากฏ แต่ว่าเจ้าตัวเองยังไม่ทราบคำว่าดีและไม่ทราบคำว่าเลวที่แท้จริง อาจจะมีความสงสัยบ้างหรืออาจจะรู้แต่ว่าแกล้งบอกว่าเลว ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าขึ้นเชี่ยวความดีจริงๆยังมีไม่ถึงครับ ท่านถามว่าที่ความดีจริงๆที่มีไม่ถึงนั้นมีเธอมีความหมายว่าอย่างไง ก็กราบเรียนท่านบอกว่าอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอธิเสตติ ชุดโดเวทิวิญญาโนนิรัตถังวกริงครัง ข้อนี้ยังไม่ครบถ้วนครับท่านบอกท่านหัวเราะใหญ่ชอบใจ เออนี่เป็นคาถาที่พระท่านสอน ที่ใกล้ๆกับดอนเจดีย์ใช่ไหม พวกเราฟังแล้วก็มองหน้ากัน ถ้าบอกไม่ต้องมองหน้าก่อนมีพระสององค์ใช่ไหมล่ะ ก่อนที่จะกลับนะท่านได้สอนว่าจีรังวัตยังกายโยกอนิจจาวัตสังขารา ถามว่าหลวงพ่อทราบหรือ ท่านก็บอกว่าพระท่านเพิ่งบอกฉันเดี๋ยวนี้เอง ท่านบอกว่าท่านสอนว่าจีรังวัตยังกายโยกอนิจจาวัตสังขารา แต่ว่าพวกเธอทั้งสองคนก็ยังบกพร่องอยู่มากอันนี้ถูกต้องเธอคิดถูก แต่ถ้าว่าคิดไกลเกินไป เอางี้ดีกว่า ลองถามกันจริงๆแต่ไอ้เขาเที่ที่ชาวบ้านเขาดีแล้วไม่ดีทิ้งเขาปล่อยของเขา เวลานี้เธอเจอพระไหม ก็ตอบท่านบอกเจอพระทุกเวลาครับ ถ้ามีอะไรขัดข้องถามพระได้ไหมบอกถามได้ครับ แล้วพระตอบไปฟังรู้เรื่องไหมก็บอกรู้เรื่องครับ พระแนะนำได้ยังไงแนะนำทำตามเปล่าทำตามครับ ท่านถามว่าถ้าอย่างนี้ทำไมยังถือว่าเลว ก็กราบเรียนได้บอกว่ามันยังดีไม่พอเท่าที่พระท่านสอนนี่ครับ ท่านสอนให้ทำอย่างนี้ก็ทำแต่ผลทางด้านจิตใจมันดีไม่พอ ท่านก็ยอมรับว่าจริง ท่านก็หันไปหาสององค์ ว่าสององค์นี้เดินทางกันคนละทางองค์นี้ใช่ไหม สององค์มองหน้าแล้วก็นิ่ง ท่านบอกว่าเธอสององค์ปรารถนาสาวกภูมิใช่ไหม สององค์ก็ตอบว่าใช่ ท่านถามว่าเวลานี้สังโยชน์สามมีการคล่องตัวไหม ทั้งสององค์ตอบว่าไม่มีอุปสรรคครับ ท่านเลยหันมาที่อ่านทางผู้พูด ว่าเธอปรารถนาพุทธภูมิ ก็ทำอารมณ์เปรียบเทียบกับสังโยชน์เข้าไปก็แล้วกัน ท่านก็เลยบอกว่าการพบพระก็ดีพบเทวดาพบพรหมก็ดีพบได้เสมอใช่ไหม หลวงพ่อปานก็บอกว่าเขาชอบปฏิปทาของพระโมคคัลลากับพระมาลัยครับ ปกติเขาชอบเที่ยวในสถานที่ต่างๆและตอนเช้าก็มาซักซ้อมกับผมว่าถูกต้องไหม หลวงพ่อโหน่งเขาบอกว่าเออนี่ดีมากดีมากอย่างนี้ดีมากอย่าเชื่อตัวเอง ต้องมีการซักซ้อมและมีหาเหตุหาผล เพราะการชั่วตัวเองเกินไปมันก็จะเป็นอุปาทาน ก็รวมความว่าคุยกันพ่อหน่งถึงตอนนี้ท่านก็บอกว่าเอาละ ที่เข้าใจว่าตัวเองยังไม่ดีนั่นถูกต้อง แต่ก็ฉันก็คิดว่ายังดีกว่าคนที่เขาว่าดีตั้งเยอะแยะตั้งหลายคน เพราะคนหลายคนที่เขามาหาฉันเพียงเขาเขามาภาวนาว่าพุทโธได้นิดหน่อยเขาบอกเขาดีแล้ว บางคนก็นึกถึงวิปัสสนาญาณตัวเล็กน้อยอนิจจังทุกขังอนัตตาเขาบอกเขาดีแล้ว แต่ความจริงนั่นเขาก็ดีการภาวนานึกว่าพุทโธถ้าเขายึดไว้ได้อย่างต่ำเขาก็ไปสวรรค์ได้ อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไปวิสัยแห่งอรหัตมรรคผลได้ เพื่อเป็นพื้นฐานขึ้นไปแต่มันยังไม่ถึง ก็เป็นว่าคุยกับหลวงพ่อหน่งและพ่อปานก็ฝากท่าน ว่าในการต่อไปถ้าผมไม่มีโอกาสจะไม่มาพันไม่พามาหา แต่ก็จะส่งมาฝึกกรรมฐานกับหลวงพ่อครับหลวงพ่อหน่งก็บอกว่าเอาเต็มใจ มาเมื่อไรได้เลยและฉันจะบอกฉันจะสอนให้ตามที่ต้องการนะ ให้การบรรลุมรรคบรรลุผลนะใครสัญญากันไม่ได้ ท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อหนงนี่ความจริงหนังสือของพ่อปานก็เขียนไว้แล้ว แต่เล่มนี้ควรจะพูดสักหน่อยหนึ่ง ความเป็นมาจริงๆของพ่อหนงเป็นพระที่ไม่เคยศึกษาธรรมวินัยมาก่อน ฟังแล้วก็จะตกใจว่าไม่รู้อะไรเลยนะเดี๋ยวจะเพิ่งคิด ฟังกันก่อน เมื่อท่านบวชยังไม่ได้เป็นสาแรกเพิ่งบวช มีหลวงน้าของท่านอยู่ที่วัดโพท่าเตียน เขาไล่ฟังนะ ถ้าจะไม่ผิดถ้าไม่ใช่วัดโพก็เป็นวัดเลียบสองวัดนี่แหละไม่แน่ใจซะแล้ว และหลวงน้าของท่านได้เปรียญเก้าประโยคเป็นเจ้าคุณด้วย เมื่อท่านบวชพระเสร็จอยู่ไม่กี่วันท่านเข้าไปหาหลวงน้าท่านที่กรุงเทพหวังจะเรียนหนังสือ หลวงน้าเห็นพระหลานชายมาก็ดีใจมากจัดห้องจัดหาให้อยู่ ต่อมาวันรุ่งขึ้น ท่านมีโอกาสก็ถามหลวงน้าว่าหลวงน้าขอรับ หลวงน้าเป็นปริญญาเก้าประโยค แล้วก็เป็นเจ้าคุณด้วยตัดกิเลสหมดไหมครับ หลวงน้าฟังแล้วก็ชอบใจถ้าไม่ตอบ ถ้าบอกน้อง ลองเข้าไปดูข้างห้องในฉันสิ หลวงพ่อหน่งก็เข้าไปดูคิดว่าจะมีตำราก็ไม่มีหรอก มีโต๊ะโต๊ะหมู่ทองบ้างโต๊ะหมู่มุกบ้างงาช้างบ้างแบบดาสวยสดงดงามมาก แล้วท่านก็ออกมาบอกว่าเห็นมีอะไรครับเห็นมีโต๊ะหมู่ทองบ้างโต๊ะมุกบ้างงาช้างบ้างคือประดับต่างๆบ้าง แพรวพราวเป็นยับสวยสดงดงาม หลวงน้องก็น้าก็เลยบอกว่าหนง ที่จะให้เข้าไปดูที่ฉันจะไปบอกให้ทราบ ว่าถ้าฉันหมดกิเลสของทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มี ถ้ามันมีมันก็ต้องไม่ท่องไม่ใช่ของฉันเป็นของสงฆ์ ตอนนี้ยังถือฉันยังถือว่าของทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของฉันแสดงว่าฉันได้เป็นเก้าก็จริง และเป็นเจ้าคุณก็จริงแต่ว่าฉันไม่ได้เป็นพระอรหันต์กิเลสไม่ได้หมด หลวงพ่อนงก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นหลวงน้าครับ ในเมื่อเรียนถึงเป็นปริญญาเก้าประโยคแล้ว แล้วก็เป็นเจ้าคุณแล้วกิเลสไม่หมดผมก็ไม่เรียนนะครับผมขอลากลับบ้าน วันรุ่งขึ้นท่านก็เดินทางกลับ นี่ตามประวัติที่ท่านเล่าให้ฟังย่อๆนะ และท่านก็ชี้ไปที่พระอุโบสถ ท่านบอกว่าที่ตรงนี้มันเป็นดงไผ่ แต่เป็นที่โปร่งหน่อยหนึ่งฉันก็มานั่งกรรมฐานตรงนี้ ถึงเวลากลางวันฉันก็อยู่ร่วมกับพระธรรมดาธรรมดาถึงเวลากลางคืนฉันก็มานั่งกรรมฐานที่นี่ ที่วัดนี้มีการเจริญกรรมฐานฉันคนเดียว และผลที่ได้รับจากบรรดาเพื่อนทั้งหลายก็คือว่าฉันบ้า แต่ว่ากรรมฐานที่ฉันเรียนฉันไปเรียนกับหลวงพ่อเนียม นั่นพ่อเนียมวัดวัดน้อยที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอนี้อาจจะจำอำเภอผิดก็ได้นะ ถ้าไม่อำเภอบางปะมาก็อำเภอท่าเรือเลี้ยงหรืออำเภอเมืองปัจจุบัน ฉันไปเรียนกับหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อเนียมยืนยันบอกว่าการปฏิบัติกรรมฐานกับท่านถึงที่สุดแน่ ฉันก็มาเลือกชัยภูมิเห็นที่ตรงนี้ เวลาหน้าแล้งจัดดินที่อื่นแตกเป็นระแหงแต่ที่นี่ชุ่มมีความชื้น ฉันนั่งก็เย็นฉันเลยถือเป็นที่นั่งที่เจริญกรรมฐาน เวลานั้นฉันบวชเข้าพรรษาที่สอง อยู่ในระหว่างพรรษาที่สองแต่ยังไม่ครบพรรษาที่สอง ฉันนั่งกรรมฐานไปตอนกลางกลางพรรษา จิตก็เริ่มเป็นสุขมาทีละน้อยละน้อย ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อเนียมสอนก็หมายความว่าก่อนที่จะภาวนา อันดับแรกก็นึกถึงวิปัสสนาญาณอย่างอ่อนคืออนิจจังทุกขังอนัตตาก่อน เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต ของร่างกายของทรัพย์สิน แล้วก็ต่อจากนั้นไปก็ต้องกำหนดกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและภาวนา ผลที่ได้ก็คืออารมณ์เป็นสุข มีจิตสว่างบ้างมีแสงสว่างบ้างมืดบ้างตามเรื่องตามราวตามธรรมดาแต่ว่า สิ่งที่ต้องการจริงๆก็คือมีอารมณ์เป็นสุข เมื่อคืนวันหนึ่งตอนกลางกลางพรรษาวันนั้นฝนไม่ตก ฉันนั่งกรรมฐานไปเวลาประมาณทั้งสองทุ่ม สองทุ่มเศษ เพราะว่าทุ่มกว่ามืดฉันก็เริ่มทำแล้ว ก็ปรากฏว่ามีพระสวย มีพระสงฆ์รูปร่างหน้าตาสวยสดทรงดีผิวเหลือง เนื้อกับจีวรเหลืองคล้ายคลึงกันแต่จีวรเหลืองมากกว่าเนื้อเหลืองน้อยกว่านิดหน่อย มีรัศมีออกจากกาย เมื่อบอกว่านงเธอจงสร้างพระอุโบสถตรงนี้นะ เวลานั้นวัดนั้นยังไม่มีพระอุโบสถ ท่านก็กราบเรียนพระว่ากับผมเป็นพระหนุ่มขอรับบทยังไม่เต็มสองพรรษา เกรงว่าญาติโยมจะไม่เชื่อ ด้วยการที่สองการติดต่อหาซื้อของติดต่อหาช่างก็แสนยาก เพราะไม่เคยปฏิบัติมาก่อนท่านบอกว่าไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ก็แล้วกันในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น จะเป็นวันพระ ให้ประกาศกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่มาทำบุญ เพราะว่าอยากจะสร้างโบสถ์ที่ตรงนั้น แล้วก็จะมีคนช่วยตัดไม้ไม้นั่งร้านไม้ในป่ามีคนช่วยตัดมาจะหามีคนหาทรายมีช่างทำอิฐ แต่ละคนจะต่างคนต่างอาสาทำจึงครบ หลวงพ่อหนงท่านก็ประกาศตัดท่านจริงๆวันพระ เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปท่านบอกว่าท่านก็เป็นลูกคนจน ไม่ใช่ว่าพ่อแม่เป็นคนมั่งมีเป็นที่นับถือเคารพถือและเป็นเป็นเจ้าหนี้เจ้าบุญในคุณใคร แต่ว่าพอประกาศไปตอนนั้นคนนี้ก็รับภาษาคนนี้ก็รับภาษาคนนั้นจะตัดไม้คนนี้จะขุดดินคนนี้ทำอิฐ จะหาทรายหาแกลบ ต่างคนต่างทำกันจนเสร็จ เมื่อทำอิฐทำทรายเสร็จดีเรียบแล้วแล้วทุกคนก็ต่างคนต่างช่วยกันใครที่เป็นช่างก็ช่วยแนะนำ สร้างพระอุโบสถเสร็จเป็นหนึ่งหลัง ใช้เวลาเพียงหนึ่งปีเสร็จ พระอุโบสถเสร็จ ในเมื่อพระอุโบสถเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าพระประธานยังไม่มี ท่านก็คิดว่าจะปั้นพระประธานแต่ไม่ทราบจะหาช่างที่ไหนก็ทิ้งไว้ก่อน มีพระพุทธรูปองค์ย่อมๆ ก็ไปตั้งเป็นประธานเขาไว้ ก็ปรากฏว่าในเวลานั่งกรรมฐานคืนตอนกลางคืน ก็มีพระองค์เดิมท่านบอกว่านง ช่างที่จะปั้น พระประธานมีอยู่นะ อยู่ที่จังหวัดอยุธยาธรรมาก็ลืมตำบลซะแล้ว ที่บ้านประดู่ทรงธรรมนี่ยังไม่ทราบนึกชื่อไม่ออก จะอาจจะไปว่าเป็นหมู่บ้านประดู่ทรงธรรมเอาสมมติเอาแล้วกันนะถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนึกไม่ออก ถ้าจะถูกจริงๆต้องอ่านสือประวัติของพ่อปาน ตอนนั้นยังนึกออกคนนี้ไม่สบาย ให้ไปปักกลดที่นั่นแล้วก็ตอนเช้าจึงจะมีคนมาก่อนคนอื่นทั้งหมด ถือขันข้าวมาหนึ่งขันนุ่งขาวขาวผมขาว นั่งจะไม่คุยกับใครนั่งเรียบร้อย ใส่บาตรแล้วก็นั่งเฉยๆคนนี้แหละเป็นช่างปั้นพระประธาน ให้คุณนงติดต่อกับเขา แล้วเขาก็จะรับเอง ให้ไปในลักษณะธุดงค์ ตอนเช้าหลวงพ่อนงท่านมีเชื่ออยู่แล้วนี่ท่านก็เอาตกลง เตรียมตัวออกธุดงค์เดินตัดทุ่งไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถึงวัดบ้านประดู่วัดประดู่ทรงธรรม ก็ปักกลดที่นั่น ถึงตอนเช้าก็มีคนนั้นจริงๆ รูปร่างหน้าตาสวดทรงดีผมขาวผิวผิวเนื้อขาวนุ่งขาวห่มขาวเสร็จมีขันข้าว มีแต่ข้าวแต่ว่าไม่มีกับ เดินมาเป็นคนแรก มาใส่บาตรพระธุดงค์แล้วต่อมาญาติโยมทั้งหลายก็มา เมื่อพระนงฉันเสร็จท่านก็ไม่ถามว่าโยม คุณโยมเป็นช่างเป็นช่างปั้นพระใช่ไหม โยมนั้นก็ตอบว่าใช่ ท่านก็บอกว่าอาตมาอยากจะปั้นพระประธานในพระอุโบสถท่านทราบพระอุโบสถเสร็จจะไม่มีพระประธาน โยมก็รับปากว่าจะโยมก็รับปากว่าผมจะทำให้ทำถวายครับเต็มใจทำถวาย เมื่อคุยกันมาคุยกันไปก็ลืมบอกตำบลที่อยู่เป็นที่ถูกใจกันกับทุกคน พระดงก็ลากลับถอนกฎเดินทางกลับ เมื่อเดินทางมาระหว่างทางก็นึกขึ้นมาในใจได้ว่าเอ๊ะเราก็ลืมบอกตำบลที่อยู่ของโยมไป แต่โยมท่านจะมาถูกหรือไม่ถูกก็ไม่ทราบ แต่เวลาที่นึกได้ก็ใกล้วัดเต็มทีแล้วก็เข้าวัดก่อน พอเข้าวัดปรากฏว่าตอนเช้าช่างมาถึงวัดพอดีมาพร้อมกับลูกน้อง รับอาสาทำพระประธาน ไม่กี่วันนักทำพระประธานเสร็จพระประธานสวยสดงามเรียบร้อยสดส่งดีมาก แต่ปรากฏว่าพอทำพระประธานเสร็จ ช่างกับลูกน้องก็เดินทางกลับโดยไม่บอกให้ใครทราบ หลวงพ่อหนงก็ไม่ทราบพระเณรก็ไม่ทราบ พระนงก็ไม่แน่ใจว่าการช่างช่างเขามีลูกน้องมันต้องใช้เงินใช้ทอง ก็ใช้วิธีการเดินธุดงค์ไปที่เดิม พอไปถึงชาวบ้านก็มาทำบุญก็ถามคนคนนั้นชาวบ้านบอกว่าคนคนนั้นไม่ใช่คนแถวนี้ครับ วันนั้นผมเห็นเหมือนกันผมไม่รู้จัก ไม่ทราบว่าคนที่ไหน ก็รวมความว่าพระนงท่านบอกว่าช่างที่มาทำผมก็เพิ่งรู้ทีหลัง ว่านั่นคือท่านวิษณุกรรมเทพบุตร เป็นคำสั่งของพระอินทร์ท่าน ตอนนี้สำหรับประวัติพระนงมีว่าท่านไม่เคยเรียนแม้แต่นักธรรมตรี ตั้งใจเจริญกรรมฐานอย่างเดียว แต่ว่าเวลาเช้ามันจึงบิณฑบาตกลับมาแล้ว ท่านก็แบ่งข้าวให้กับโยมท่านโยมท่านมาเลี้ยงที่วัด เมื่อโยมฉันรับทานเสร็จฉันท่านฉันเสร็จท่านก็เทศสอน เทศให้โยมฟังหนึ่งกัน การเทศนั้นไม่ต้องอ่านหนังสือ ก็ไปถามพระนงท่านว่าเวลาเทศน์หลวงพ่อเทศน์เรื่องอะไรบ้างครับ ท่านบอกว่าสุดแล้วแต่พระท่านให้เทศน์ พระให้เทศน์เรื่องอะไรก็เทศน์อย่างนั้นท่านดลใจเอง ไม่ต้องนึกปากก็ว่าไปตามความรู้สึกของใจ ถ้าเวลาใครไปนิมนต์พระนงพระนงท่านบอกว่าจะถามพระก่อน พระจะให้ไปหรือไม่ให้ไปถ้าพระให้ไปก็จะไปพระไม่ไปก็ไม่ไป รวมความมาทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำขึ้นอาศัยพระอย่างเดียว ท่านต้องถามพระก่อนนะพระไม่อนุมัติท่านจะไม่ทำเด็ดขาด ก็เลยถามว่าหลวงพ่อขอรับคำว่าพระหมายถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม ท่านมองหน้าแล้วท่านก็บอกว่านี่เฉพาะที่คุณนั่งอยู่เวลานี้ไม่มีใครนะ ถ้ามีคนอื่นฉันจะไม่ตอบ เพราะเวลานี้ไม่ก็มีแต่ถ้าอาจารย์ปานกับเธอทั้งสามองค์ พอพูดกันรู้เรื่องฉันก็ยอมรับว่าคำว่าพระก็คือพระพุทธเจ้า ทุกอย่างที่ท่านจะทำฉันทำตามพระพุทธเจ้าสั่งทุกอย่าง อันนี้เราบรรดาญาโยมพุทธบริษัทในเวลาสองนาที ก็ขอบอกสักนิดได้ไหม ว่ามีคนเข้ามาขอประวัติของวัด เขาจะไปโชว์เขาจะไปอวดที่ไหนก็ไม่ทราบ ทำแล้วเขาส่งซื้อกลับมาบอกว่าให้บอกมาว่าหาเงินมาจากไหนสร้างวัดใหญ่โต ก็ขอบอกว่าวิชานี้ได้มาจากหลวงพ่อหนงจากหลวงพ่อปานพระปานให้มาก่อนพระหนงแนะนำทีหลัง นั่นคือขอพระ ความจริงไม่ได้ขอปฏิบัติตามคำแนะนำของพระ ท่านพระท่านแนะนำว่าให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นทั้งทั้งที่ไม่มีสตังค์ก็ทำเพราะท่านยืนยันว่าท่านจะหาสตังค์ให้ ในที่สุดก็มีคนมาทำบุญจนครบไม่ใช่ใครก็ไม่ช่วยเหลือไม่ใช่ใครที่ไหน ก็เป็นว่าท่านทั้งหลายที่มีความสงสัยว่าวัดท่าซุงโตขึ้นได้ยังไง ก็ขอตอบท่านทั้งหลายว่าวัดท่าซุงตามทำตามคำสั่งของพระ แม้แต่แบบแผนต่างๆก็ไม่มีนักจิตรกรต่างๆเขาเรียกอะไรนะวิศวะหรืออะไรมาช่างเขียนนะช่างออกแผนนะ พูดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยถูก ก็ไม่มีใครมาเขียนให้แค่บอกบอกกันแล้วก็ทำไปเท่านั้นเองอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาหมดเวลาพอดีขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี